มนุษย์เกิดมา นานาจิตตัง มีหลายอย่างจริงนอนี่ มีกล้า ก็ต้องมีกลัว มีชั่ว ก็ต้องมีดี
ถูก ไปชั่วซะแล้วกู
มีสาวก็ต้องมีหนุ่ม มีปทุมก็ต้องมีธานี
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมพี่ร้องให้มันรวดไปเลยปทุมธานีก็ปทุมธานี
เปรียบเลยไงว่ามีนู่นก็ต้องมีนี่ไง
อ๋อมันจะได้ลงกลอน
ถ้ามีปทุมไม่มีธานีมันจะเป็นยังไงอ่ะ
อ๋อ
ปทุมบุรีไม่ได้ไม่ได้เอาโอเค
ไม่ได้
ไม่ได้
ปทุมกาญจนบุรีเออมันไม่ได้
แยกประทุม
เถียงอะไรเนี่ย
หนึ่งบวกหนึ่งก็ได้สอง
สองบวกสองก็ต้องเป็นสี่
มีใหม่ ก็ต้องมีเก่า
อัฐมีขวดเหล้าก็ต้องมีดีกรี
เฮ้ยเปรี้ยวปากเลย
จับแจ๋ว
แหมจริงๆเชียว
ทีละคนทีละคน
กี่คนกี่คน
อะไรด้วยฮะ
ฉันชอบกุ้งนา
ผมชอบกุ้งไฟ
ผมชอบกินหอย
ผมชอบกิน
ร้องไม่ให้คนหมดไปเลย
คนอื่นเขาร้องไม่มีปัญหาเลยเนี่ย
มึงร้องดี
ก็ทำไม ทำไมไม่เป็นอย่างอื่นบ้างไงมามากุ้งทำไมอะ
ฉันชอบกุ้งนา
ผมชอบกุ้งไฟ
ฉันชอบกินหอย
ชอบกินสุกี้
ๆเออ
ฉันชอบเล่นม้า
ผมชอบเล่นมวย
แจ๋ว
ผมชอบแทงหวย
ชอบแทง ทำไมวนเวียนมาแถวนี้ตลอดเลยอะ
พี่
ร้องดี
จิตใจพี่อย่าไปหมกมุ่นที่คนอื่นเขาร้องไม่เป็นไรเลย
กูว่าเขาไม่หมกมุ่นหรอกมึงอะไฟ
ขอเที่ยวขอเที่ยวหนึ่ง
ๆอีกเที่ยวหนึ่ง
เฮ้ย
ลงก่อน ฉันชอบเล่นม้า
ผมชอบเล่นมวย
ฉันชอบแทงหวย
ชอบแทงลอตเตอรี่
เม็ดกลมๆ
ไม่ได้ช่วยปะไม่ได้ช่วยปะ
เป็นเหลี่ยมๆดิ
เหี้ยกลมๆมากูตาลอยเลย
เอาเอา
ไม่ได้ช่วย
โดน มึงโดนบ้าง
เม็ดในถ้วยเขาเรียกไฮโล
เม็ดแตงโมเขาเรียกเม็ดกวยจี
ได้เว้ยได้เว้ย
แล้วไม่กระซิบด้วยนะไม่ได้ร้องนานลืม
เออ
รางวัลมารางวัลมาเดี๋ยวค่อยลง อ๋อไม่ใช่
เอาไปแลกตังค์มา
เขาเดินถือมาแต่ไกลเลย
มึงนี่เห็นเห็นแบงค์ไม่ได้เลย
กูก็คิดว่าจะมาแจกกันสิ
เห็นแบงค์ไม่ได้นี่
แม่ประณีขายหอม
แม่ประนอมขาย
ใคร
ขายอะไรก็ช่างแม่เถอะไป
เอา
ไปเข้าเมืองหลวง
ท่านผู้ชม